กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้R101ก็จะมาสอนวิธีการ ปิดจอย Roblox นะครับไม่ให้เพื่อนตามหรือว่าไม่ให้มีใครสามารถที่จะติดตามเรามาเล่นใน map นั้นแบบนี้ได้นะครับวิธีการ ทำก็คือเข้ามาที่แอป Roblox ก่อนนะครับปึ้ง เปิดแอป Roblox ขึ้นมาครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง จากนั้น ก็ให้มองไปที่จุด3จุดขวาล่างนะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ ถ้าใครเป็นภาษาไทยถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็ให้จำเอานะว่ามันอยู่ช่องไหน เขาก็เลื่อนลงมา เลื่อนมาที่ตั้งค่าครับเป็นรูปเฟืองครับภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาไทยก็เป็นรูปเฟืองเหมือนกันครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับให้จำมันไว้ว่าเข้าอันที่3นะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็เข้าตามผมเลยความเป็นส่วนตัวนะครับ โอเคเข้าไป พอเข้ามาความเป็นส่วนตัวครับก็ ให้เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆลงมาที่ใต้ไมโครโฟนนะครับ ลงมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นคำว่าการตั้งค่าอื่นๆนะครับ การตั้งค่าอื่นๆเนี่ย นับมาถึงช่องเนี้ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ให้นับช่องลงมานะครับเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างไมค์นะครับไอจุดเขียวกับจุดแดงๆมันจะอยู่ข้างล่างๆหน่อยเลื่อนลงมาครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็นี่ครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคำว่า ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่เพื่อนก็จะมองไม่เห็นว่าเราเล่นแมปอะไรหรือว่า เราทำอะไรอยู่นะครับเขาจะไม่เห็นว่าเราเล่นแมปอะไรอยู่เราก็ปิดคำว่าไม่มีเลย แล้วมันก็จะใส่ให้เราใส่พินนะครับพินเราก็ตั้งเลขเอาของเราเอาเองนะครับส่วนผมก็ตั้งไว้แล้วนะครับแค่นี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับก็กดออกได้เลยนะครับ ก็สามารถกดออกได้เลย พินมันจะให้หลักสี่ใส่รหัส4หลักนะครับก็ใส่ไปให้ครบ4หลักนะครับ ส่วนคน ถ้าเกิดว่าจะเปิดกลับมาก็ให้กลับมาเป็นอันเดิมนะครับถ้าสมมติเราจะเปิดกลับมาเป็นอันเดิมแล้วก็ ให้คนสามารถจอยกลับมาได้จอยกลับมาได้ก็ เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปที่เดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันคำว่า เพื่อน และผู้ติดตามของฉันหรือว่าเป็นอันที่เขียนคำว่าทุกคนก็ได้ครับทุกคนก็จะสามารถจอยได้โอเคนะครับแค่นี้ครับเสร็จสิ้นครับ